อรุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะ อดัมฟาร์มจ้า เจ็ดโมงเช้าของวันพุธที่หกกันยายนหกหกค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาทักทาย เอิ้นคุณแม่เอิ้นขวัญ ลูกแอนนี่ ลูกไอวี่ ส่วนเอมมี่หลับนะคะเมื่อนี้มาสองอเอมมี่หลับจ้า ไม่เลยไม่ปลุกจ้า <laughs> ว้ายไปละพี่น้อง ไปละค่ะ ไปละค่ะ ดื้อค่ะ ให้ยายถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวยายปล่อย เพิ่นหยอกกันค่ะแม่กับลูก เดี๋ยวยายปล่อยลูก เดี๋ยวยายปล่อยหนูไม่ต้องกระโดดหรอกมันจะเจ็บนะคะ เก่งค่ะพี่น้องค่ะ แอนนี่สองโลสามขีด ไอวี่หนึ่งกิโล คุณแม่สามจุดหกนะคะ ดื้อค่ะ เดี๋ยวยายปล่อย เดี๋ยวยายปล่อยลูก ค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะ พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดื้อค่ะพี่น้องเมื่อนี้นะคันเฮาบ่ทายใส่ในนี่เฮาสิทายบ่ได้ค่ะ คือเขาจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็หลับนะคะเฮาก็บ่ได้ทาย ทายบ่ได้ค่ะ เขาแลน <laughs> จับน้องหมาใส่กระด้ง แม่เพิ่นหยอกนะ แม่เพิ่นหยอกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่งกับเพลินดีค่ะพี่น้องค่ะ แอนนี่ยิ้มก่อน สวัสดีทักทายก่อน เอาตาตาไปไหนตา <laughs> ดำคักดำแน่ แล้วก็มีปานดำอยู่ในลิ้นน้ำเลยค่ะพี่น้องค่ะ เล็บก็ดำ ดำมดบ่ขาวแน่ตะพุ่งเพิ่นค่ะ เอ๊ะเอ๊ะไหนลองตาไหนตายิ้ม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 เรื่อยยิ้มจะเห็น เอ๊ะเก่ง ยิ้มจะเห็นลิ้นกับเห็นฟันนิดหนึ่งอ่ะยิ้ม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 แอนนี่ยิ้ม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 สวัสดี F เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่นะคะ หนูยิ้มแล้วค่ะ นี่นี่นี่ลูกดื้อ นี่ลูกดื้อแล้วก็เลี้ยงลูกเก่งเก่งเลยค่ะเบิงลูกลูกไก่สิใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าแม่ละค่ะ ลูกอ้วนปุ๊ก <laughs> เอ้า หลับซะงั้นบ่ลูกอ่ะเหลือแต่ไอวี่เอา เอา เอาเอา ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังต้องการผู้ติดตามอีกหลาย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 เลยค่ะพี่น้องค่ะ ช่วยดันช่องอดัมฟาร์มด้วยนะคะ ขอผู้ติดตามเยอะๆเลยจ้า ตุ้ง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 ขั้นแขวเลยค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ต้องยองหลานซะก่อน <laughs> ยองซะก่อนค่ะ นี่อ้าวอ้าวลูกชิวาว่ากลายเป็นพุดเดิ้ลยักษ์ กลายเป็นพุดเดิ้ลยักษ์ แม่เพิ่นอาจสิมีเชื้อพุดเดิ้ลเนาะค่ะเนาะมึง พุดเดิ้ลชัดๆเลย <laughs> ดื้อกินนอน นี่แค่นี้แหละค่ะ ดื้อกินนอน ขี้ <laughs> ขี้เหม็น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 หันมายิ้มก่อนหันมายิ้มก่อนแอนนี่หันมายิ้มก่อนหันมายิ้มยิ้ม <laughs> จ้าพี่น้องคะคลิปนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ บ๊ายบาย <laughs>